สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้ว ครูจะมาสอนเรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรค่ะ เซนติเมตรนะคะ เป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของขนาดเล็ก ที่มีความยาวไม่มาก เซนติเมตรจะเขียนย่อว่า ซอโซ่ มอม้า จุด เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่า สิ่งของชนิดใดที่ใช้หน่วยวัดความยาวเป็นเซนติเมตรได้นะ ตัวอย่างสิ่งของที่มีขนาดเล็กและมีความยาวไม่มากนะคะ อย่างแรกก็คือสีไม้ สีเทียน ดินสอ แบบนี้นะคะ ข้อที่สองก็คือกระเป๋าดินสอ กระปุกดินสอ กล่องดินสอ ข้อที่สามก็คือกรรไกร หรือว่าอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งของที่มีขนาดเล็กค่ะ วิธีวัดความยาวนะคะ เราจะใช้สิ่งของที่เราต้องการวัด หรือว่าสิ่งของที่เราต้องการที่จะรู้ความยาว มาทาบกับเครื่องมือที่ใช้วัด โดยปลายด้านหนึ่งจะต้องวางที่ขีดเริ่มต้น เห็นขีดเริ่มต้นไหมคะ ตัวลูกศรสีชมพูที่ครูชี้ เส้นประสีเขียว นั่นคือขีดเริ่มต้น ที่เราจะต้องวางปลายด้านหนึ่งไว้ และอ่านค่าจากปลายอีกด้านหนึ่งของสิ่งของ ตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือดินสอแท่งหนึ่ง ครูอยากทราบว่าดินสอแท่งนี้มีความยาวเท่าไหร่ ครูจึงเอาดินสอมาวางทาบกับไม้บรรทัด ปลายดินสอด้านหนึ่ง วางอยู่ที่ขีดเริ่มต้น ครูอยากทราบความยาวถูกไหม ครูจะต้องอ่านค่าความยาวจากปลายดินสออีกข้างหนึ่ง ซึ่งข้อนี้ปลายดินสออีกด้านหนึ่งชี้ไปที่เลขเจ็ด ชี้เท่ากับเลขเจ็ดเลย แสดงว่าข้อนี้ดินสอยาวเจ็ดเซนติเมตร หลังจากที่เราได้เรียนในเนื้อหาไปบ้างแล้ว ครูอยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนหรือเปล่า เรามาเข้าสู่ช่วงตอบได้ไหมกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปของหลอดไฟ หลอดไฟ ปลายด้านหนึ่งวางอยู่ที่จุดเริ่มต้น ปลายอีกด้านหนึ่งชี้ไปที่เลขอะไรคะ ครูให้เวลานักเรียนสังเกตแล้วก็ตอบครูก่อน ข้อนี้นะคะ หลอดไฟยาวหกเซนติเมตร ข้อที่สองเป็นรูปคลิปหนีบกระดาษ วางอยู่ที่ขีดเริ่มต้น ปลายของคลิปหนีบกระดาษ ชี้ไปที่เลข เลขอะไรคะ ข้อนี้นะคะ คลิปหนีบกระดาษยาวสองเซนติเมตร ต่อมาข้อที่สามนะคะ เป็นรูปเครื่องเย็บกระดาษ หรือว่าแม็กที่เราใช้เรียกกัน ปลายด้านหนึ่ง ชี้ที่ขีดเริ่มต้น ปลายอีกด้านหนึ่ง ชี้ที่เลขอะไรคะ ตอบครูหน่อย ข้อนี้นะคะ เครื่องเย็บกระดาษยาวห้าเซนติเมตรค่ะ ข้อนี้เป็นรูปหวี หวีปลายด้านหนึ่งวางที่ขีดเริ่มต้น ปลายอีกด้านหนึ่งชี้ที่เลขอะไรคะ ช่วยครูตอบหน่อยเร็ว เลขสี่ถูกไหมคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ หวียาวสี่เซนติเมตร ต่อมาเป็นข้อที่ห้านะคะ เป็นรูปกรรไกร ปลายด้านหนึ่งวางที่ขีดเริ่มต้น ปลายอีกด้านหนึ่งชี้ที่ตัวเลข ตัวเลขเจ็ดนะคะ ดังนั้นข้อนี้กรรไกรยาวเจ็ดเซนติเมตร มาถึงข้อสุดท้ายก็คือข้อที่หก เป็นรูปแว่นตา แว่นตานะคะ ปลายด้านหนึ่งวางอยู่ที่ขีดเริ่มต้น ปลายอีกด้านหนึ่งชี้ที่ตัวเลข ตัวเลขสามถูกไหมคะ ดังนั้นข้อนี้แว่นตายาวสามเซนติเมตร ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกันนะคะ เราก็มาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปวันนี้กันก่อนนะ ช่วยครูตอบกันด้วยนะคะ เซนติเมตรเป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของขนาด ขนาดไหน ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ที่มีความยาวไม่มาก โดยเซนติเมตรนะคะ จะเขียนย่อว่า เขียนย่อว่ายังไงจำได้หรือเปล่า ซอโซ่ มอม้า จุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ลองฟังทบทวนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ